สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ มื้อนี้ก็เป็นเรื่องเล่าข่าวสารของทางวงนะคะ ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ถือว่าโอ้หลากหลาย ก่อนอื่นก็บอกเรื่องเล่าของข่าวของอีหลาก่อนเนาะ พอเพลงของอีหลาน้อย ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้อง เปลี่ยนมาเปลี่ยนสิออก วันที่ยี่สิบสี่ได้พี่น้องบาดนี้ เห็นเพิ่นโพสต์มาว่าจังสั่นเนาะ ว่าวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมได้สิปล่อยเพลงอีหลา เปลี่ยนมือเปลี่ยนเว้นได้พี่น้องเนาะจังใดก็คอยติดตามความชัดเจนนะคะ หากว่าฮอดวันที่ยี่สิบสี่ก็อย่าลืม ต้องติดหนึ่งไม้แรงภายในหนึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ นี่คือเรื่องเล่าของข่าวสารของอีหลาหน่อย แล้วอีกเรื่องเล่าหนึ่งโอ้ตอนนี้กำลังมาแห้งเนาะบอสโจเพิ่นก็อยากจะให้พี่แม่นมณีวรรณเพิ่นติด กลับมาโด่งดังเหมือนเดิมเพิ่นก็กำลัง บอกว่าโปรโมทอย่างเต็มที่เนาะเรื่องเล่าของเพลงของพี่แม่นมณีวรรณนี่ก็สิออกวันที่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิปล่อยวันที่สิบเจ็ดจังใดก็ดันๆให้เพิ่นได้ฮอด ติดหนึ่งมาแรงคือกันกับของอีหลานะคะถ้าว่าติดหนึ่งมาแรงนั่นก็คือตอนนี้บอสโจก็ได้ว่าง ว่างตัวก็คือให้เพิ่นได้ไป เป็นผู้นำทางวงเสดิร์ดแบนนั่นเอง ถ้าบอกว่าเต็มวงก็ร่วมกับเสดิร์ดแบนไปเลย ถือว่าเป็นผู้นำวง ถือว่าเป็นศิลปินดังที่ ค่อย บอกว่าเดินหน้านำหน้าของวงเสดิร์ดแบนนั่นเอง ถ้าบอกว่าเต็มวงก็คือร่วมเบิดเทิงเสดิร์ดเสดิร์ดแบนนำเนาะพี่น้องเนาะก็ร่วมกันบอกเลยว่าพักเรียกว่าอย่างไรส่งเสริมดีกว่าเนาะส่งเสริมให้พี่แม่นมณีวรรณติดหนึ่งมาแรงให้โด่งโด่งดังๆ คู่กันไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะหลายผู้หลายคนก็เห็นว่าพี่แม่นเหมาะกับที่จะไปทางผับนะคะผับบาร์นะคะ ก็คือสิได้ไปร่วมกับเสดิร์ดแบนนั่นเองบอสโจก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญก็คือบอกว่า เป็นเรื่องเล่าที่ ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อร่างจ้างการจ้างงานโอ้ยมาแบบมหาศาลเลยเนาะพี่น้องเนาะเต็มที่เลยว่าต่อไปเนี่ยอย่างวันที่และเพิ่นก็ประกาศอีกมือนึงคือมือว่างวันที่ยี่สิบธันวาคมที่บอกว่าสิไปทองสนามหลวงนะคะ ก็คือเพิ่นเลื่อนมือเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ยังบ่รู้ว่ามือใดก็ถือว่าวันที่ยี่สิบธันวาคมนี้ ก็คือทางคณะว่างนะคะหากว่าท่านใดสนใจที่จะว่างจ้างการจ้างงานก็แจ้งมานะคะ แต่แน่นอนที่สุดว่าได้แล้วก็คือของพี่แม่นมณีวรรณเพิ่นได้แล้ววันที่ยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ก็คือประกาศมาโดยทั่วกันนะคะ แต่ว่าให้บอกว่าเป็นมือที่ ยังคงว่างอยู่สำหรับวงใหญ่นะคะ หากว่าสนใจก็จะอยู่ในเขตของขอนแก่นสารคามแล้วก็ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อในระหว่างทางมาต่อไปที่บ่ไกลเกินนะคะ เพราะว่าไปทำการแสดงวันที่สิบเก้าอยู่ที่จังหวัดเลยเชียงคานเดินทางกลับนะคะระหว่างทางหากว่าสามารถที่จะทำการแสดงได้บอสโจก็จะรับงานตรงนี้นะคะ หากว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็คือเพิ่นประกาศรับ ท่านใดที่สนใจนะคะที่จะ นำเอาผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้ามาลงโฆษณา ใน เอ็ม วี ของพี่แมน มณีวรรณหรือลงใน เอ็ม วี ของการปล่อยเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของ อาจารย์แม่นมณีวรรณยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายนะคะสามารถที่จะลงโฆษณาได้หรือจะลงของอีหลาน้อยนำก็ได้คือวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะคะก็คือเพิ่นจะเอาไปลงในช่วงที่เฮ็ด เอ็ม วี ให้ เนาะพี่น้องเนาะก็สิได้รับการโฆษณาแบบ ครบถ้วนนะคะก็คือสามารถที่จะติดหูติดตาคนไปได้ทั่ว ประเทศทั่วโลกนั่นเองนะคะ ส่วนข่าวสารสำหรับมื้อนี้ก็มีการทำการไปแสดงอยู่ที่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อคืนนี้แสดงอยู่ที่บ้านนากันทรลักษ์ศรีสะเกษก็โอ้ยบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อาญะ เต็มพื้นที่เห็นสนามเนาะค่ะสนามหญ้ากว้างใหญ่ไพศาลบักคักเต็มคือเก่าพี่น้อง นะคะ ส่วนแรกนี่ก็อยู่ที่หนองสองห้องเด้อจังหวัดขอนแก่นนะคะ โอเคนะคะนี่คือเรื่องเล่าของงานล่วงหน้าไปอีกก็คือวันที่สิบห้านะคะวันที่สิบห้าก็อยู่ที่บ้านแขเนาะพี่น้องเนาะตำบลอุทุมพิสัยจังหวัดศรีสะเกษสิบห้า สิบห้าอยู่ศรีสะเกษสิบหกอยู่บุรีรัมย์นะคะ สิบเจ็ดอยู่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อท่านท่านใดได้รับชมกะ ค่อยต้อนรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะค่อยต้อนรับอีหล่าส่วนที่สิบแปดอยู่ชัยภูมินะคะสิบเก้าก็อยู่จังหวัดเลยนั่นเองนะคะท่านใดที่เขามารับชมนะคะก็ขอ กำลังแรงใจให้กับแอดเพนนะคะก็คือ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกดแชร์คือพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ซื่อๆ เอ บี เจ พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันซื่อๆ เอ บี เจ ก็สิตามมากดออกปั๊บเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ท้ายนี้นะคะบอสโจก็ได้ฝาก ช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข สมหวังนะคะเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี จี
โอ้ย บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ